อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet นั้นมี Skibidi Toilet มากมายหลายรูปแบบเลยนะครับซึ่ง Skibidi ในแต่ละรูปแบบนั้นก็จะมีรูปร่างหน้าตาและความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับและในวันนี้ผม GUYWALKER นะครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ Skibidi Toilet ทั้ง 26 รูปแบบนะครับว่าเขาเนี่ยมีหน้าตายังไงโผล่มาใน EP ไหนบ้างนะครับและข้อมูลในวันนี้นะครับส่วนหนึ่งผมดึงมาจากช่องยูทูบเบอร์ช่องนี้นะครับซึ่งข้อมูลที่ผมดึงมานั้นนะครับก็จะเป็นส่วนสูงแล้วก็พลังโจมตีนะครับและข้อมูลส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับหากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมหากพร้อมแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผม GUYWALKER กันด้วยนะ ตัวที่1นะครับ Normal Skibidi Toilet นะครับส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 0.75 เมตรปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่1นะครับเจ้านี่นั้นก็เป็น Skibidi Toilet รูปแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนักนะครับผมแต่ก็เป็นต้นกำเนิดของ Skibidi Toilet รูปแบบอื่นๆเช่นกันนะครับ ตัวที่2นะครับ Urinal Skibidi Toilet ส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 0.7 เมตรนะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกและครั้งเดียวใน EP ที่2นะครับเจ้านี่นะครับมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าเจ้านี่นั้นจะเป็นโถยืนฉี่นะครับที่ถูกแปะเอาไว้ตามกำแพงนะครับซึ่งไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้นั่นเอง ตัวที่3นะครับ Giant Skibidi Toilet นะครับส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 9.8 เมตรปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่3นะครับในการประกาศสงครามครั้งแรกของ Skibidi Toilet นั่นเองนะครับซึ่งเจ้านี่นะครับก็เป็น Skibidi Toilet ยักษ์ตัวแรกนะครับที่ถูกเปิดตัวออกมาในซีรีส์นั่นเอง ตัวที่4นะครับ Medium Skibidi Toilet นะครับส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่4นะครับผมซึ่งเจ้านี่นั้นนะครับจะมีขนาดตัวอยู่กลางๆนะครับซึ่งความสามารถก็ไม่ได้ต่างจาก Normal Skibidi Toilet มากนักนะครับอาจจะมีความโหดมากกว่านิดหนึ่งนะครับผม ตัวที่5นะครับ Mini Skibidi Toilet นะครับผมส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 0.2 เมตรนั่นเองนะครับรูปอาจจะไม่ชัดสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าน้องมีขนาดตัวที่เล็กมากๆเลยนะครับเจ้านี่ปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่4นะครับมาพร้อมกับ Medium Skibidi Toilet นั่นเองนะครับผมความน่ากลัวก็คงไม่มีอะไรมากนักนะครับถูกเตะครั้งเดียวก็ตุยเย่แล้วนะครับผม ตัวที่6นะครับ Drone Skibidi Toilet นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่5นะครับส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับความสามารถหลักๆเลยนะครับสามารถบินไปในอากาศได้นะครับเหมือนกับโดรนเลยนะแต่นอกจากนั้นนะครับยังสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อีกด้วยนะครับเป็นตัวที่รับมือยากอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียว ตัวที่ 7 นะครับ Flying Giant Skibidi Toilet นะครับผม ส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 7.3 เมตรนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 5 เช่นกันนะครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้าหมอนี่นะครับ สามารถบินได้นะครับ แถมยังสามารถผลิตลูกน้องนะครับที่เป็นโดรน Skibidi Toilet ได้ในจำนวนมากอีกด้วยนะครับ ตัวที่ 8 นะครับ DJ Skibidi Toilet นะครับผม ส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 0.63 เมตรนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับใน EP ที่ 6 นะครับ เจ้าหมอนี่นะครับเหมือนจะไม่มีพิษภัยอะไรมากนักนะครับ เปิดตัวมาก็ร้องเพลงอย่างเดียวนะครับ ร้องเพลง Skibidi Toilet เวอร์ชั่นไนท์คลับซะด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถเปิดเพลงให้คุณผู้ชมฟังได้นะครับ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นั่นเอง เอาเป็นว่าคุณผู้ชมไปหาฟังกันเองนะครับจากคลิปนี้นะครับผม ตัวที่ 9 นะครับ รูปแบบ G-Man Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งเจ้าหมอนี่ถือว่าเป็น MVP แห่งเหล่า Skibidi Toilet ก็ว่าได้นะครับผม ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 36 เมตรเลยทีเดียวนะครับ เป็น Skibidi Toilet ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ และมาพร้อมกับความสามารถ Eye Laser Beam นะครับ ซึ่งสามารถปล่อยลำแสงออกมาจากลูกตาได้นะครับ คล้ายๆกับซูเปอร์แมนเลยนะ พร้อมกันนั้นนะครับ ยังเป็น Skibidi Toilet ที่มีมันสมองขั้นสูงนะครับ ตัวของมันเนี่ยจัดการเหล่า Cameraman และ Speakerman ไปได้หลายชีวิตเลยทีเดียวนะครับ และณตอนนี้นะครับ G-Man Skibidi Toilet ยังไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมหาเทพของเหล่า Skibidi Toilet เลยก็ว่าได้ครับผม ตัวที่ 10 นะครับ เป็น Police Skibidi Toilet นะครับผมโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 9 นะครับผม ความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.7 เมตรนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนตำรวจเป๊ะๆเลยนะครับผมใส่หมวกตำรวจแล้วก็มีไซเรนอยู่ที่ข้างหลังด้วยนะครับ พลังโจมตีนะครับก็ไม่ค่อยต่างจาก Skibidi Toilet รูปแบบ normal สักเท่าไหร่นะครับผม ตัวที่ 11 นะครับ Holy Skibidi Toilet นะครับ หรือก็คือ Skibidi แห่งความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองโผล่มาในครั้งแรกและครั้งเดียวใน EP ที่ 10 นะครับ มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 เมตรนะครับผม ซึ่งรูปแบบนี้นะครับก็เป็นรูปแบบที่มีความแข็งแกร่งพอสมควรเลย ก่อนที่เขาจะถูกจัดการโดย Cameraman ไปอย่างง่ายดายนะครับ ตัวที่ 12 นะครับ Triple Giant Skibidi Toilet นะครับผม มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 13.7 เมตรนะครับ รูปร่างของเขานะครับจะเป็นการฟิวชั่นของ Giant Skibidi Toilet 3 ตัวนะครับผม จะเดินติดกันไปอย่างนั้นนะครับ เปิดตัวครั้งแรกใน Skibidi Toilet EP ที่ 11 นะครับ ก่อนที่เจ้านี่นะครับจะถูกจัดการโดย Titan Cameraman นะครับผมใน EP ที่ 19 นะครับ ตัวที่ 13 นะครับผม Giant Rocket Skibidi Toilet นะครับ มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 13 เมตรนะครับผมโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 14 นะครับซึ่งรูปแบบของเจ้านี่นะครับเขาจะมี rocket ติดอยู่บริเวณหลังนะครับผมเป็นโทโบทำให้หมอนี่เนี่ยมีความเร็วสูงนะครับจนใน EP ที่ 20 นะครับหมอนี่ได้ปรากฏตัวพร้อมกับ G-Man Skibidi Toilet นะครับมันเนี่ยได้พลีชีพตัวเองนะครับพุ่งเข้าชน Titan Camera นะครับผมซึ่งก็สร้างบาดแผลให้ Titan Camera ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับจนทำให้ Titan Camera นะครับถึงกับต้องถอยไปตั้งหลักก่อนเลยทีเดียวนะครับผม ตัวที่ 14 นะครับ Hat Skibidi Toilet หรือคือ Skibidi Toilet ใส่หมวกนะครับความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 0.7 เมตรนะครับด้วยความสูงแล้วนะครับไม่ค่อยแตกต่างจาก normal Skibidi Toilet เลยนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 15 นะครับซึ่งมันเนี่ยมีความคล่องตัวเป็นอย่างสูงนะครับพุ่งเข้าจัดการ Cameraman อย่างชำนาญเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่ 15 นะครับ Spy Skibidi Toilet นะครับความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 0.6 เมตรนะครับผมซึ่งเจ้าหมอนี่นะครับเป็น Skibidi Toilet ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากฝ่ายของ Cameraman นะครับผมดูจากหน้าตาก็พอจะเดาออกนะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 16 นะครับน้องเนี่ยถูกส่งเข้าไปสอดแนมนะครับในรังของ Skibidi Toilet นะครับผมก่อนที่น้องเนี่ยจะถูกจับได้แล้วก็ถูกฆ่าทิ้งไปนะครับ ตัวที่ 16 นะครับ Spider Skibidi Toilet นะครับผมความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 4.8 เมตรนะครับลักษณะของเขาจะมีขาคล้ายๆกับขาแมงมุมนะครับงอกออกมาจากโถส้วมแถมยังมีปืนกลติดอยู่ที่โถส้วมอีกด้วยนะครับเจ้านี่นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 17 นะครับซึ่งคนที่จัดการน้อง Spy Skibidi Toilet ก็คือเจ้าหมอนี่เลยครับ Spider Skibidi Toilet นั่นเอง ตัวที่ 17 Camouflage Skibidi Toilet นะครับหรือคือ Skibidi Toilet ลายพรางนั่นเองนะครับความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 18 นะครับซึ่งเจ้าหมอนี่นะครับมีความไวสูงมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับขนาดตัวของเขาแล้วนะครับผมเปิดตัวมาอย่าง OP นะครับแล้วก็ถูกคุมกำเนิดไปด้วย Titan Cameraman นะครับซึ่งก็จบชีวิตลงภายใน EP 18 เช่นเดียวกัน ตัวที่ 18 นะครับ Hydra Skibidi Toilet นะครับผมมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 4.2 เมตรนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นั้นมีหัวทั้งหมด 5 หัวเลยทีเดียวนะครับแถมมีขาคล้ายๆกับขาแมงมุมสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 22 นะครับก่อนที่เจ้าหมอนี่นั้นจะถูกจัดการลงโดยฝีมือของ Speaker Man ใน EP ที่ 24 นะครับผม ตัวที่ 19 นะครับ Robber Skibidi Toilet หรือคือ Skibidi Toilet ไอโม่งนั่นเองนะครับมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 19.8 เมตรนะครับผมโผล่มาครั้งแรกและครั้งสุดท้ายใน EP ที่ 26 นะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกจัดการโดยฝีมือของ Titan Speaker Man นะครับผมเรียกได้ว่ามาไวไปไวจัดๆเลยนะครับ ตัวที่ 20 นะครับ Blackhead Skibidi Toilet นะครับ ส่วนสูงเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 10.5 เมตรนะครับโผล่มาในครั้งแรกใน EP ที่ 28 ก่อนที่เจ้านี่เนี่ยจะถูก Speaker Man ตบดังเปรี้ยตายไปใน EP นั้นเลยทันทีนะครับ ซึ่งความสามารถก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ สามารถบินได้นะครับ มีไอพ่นนั่นเอง ตัวที่ 21 Grinchy Skibidi Toilet นะครับผม เจ้าหมอนี่นั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็น Skibidi Toilet ที่มีความสามารถรองลงมาจาก G-Man Skibidi Toilet เลยก็ว่าได้นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยใน EP ที่ 29 นะครับ ในขณะที่เหล่า Speaker Man กำลังจะดีใจกันนั้นนะครับ อยู่ๆไอ้เจ้าหมอนี่ก็ปรากฏตัวออกมานะครับ พร้อมกันนั้นมันได้แสดงพลังอย่างไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม มันมีความเร็วที่น่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับในซีรีส์นี้ มันเข้าจัดการเหล่า Cameraman แล้วก็ Speaker Man เนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ พุ่งชนไปมานะครับ ตุยเย่กันหมดทีมนะครับผมทำเอาเหล่า Speaker Man เหล่า Cameraman เนี่ยยืนงงเป็นไก่ตาแตกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เร็วถึงขนาดที่แบบมองไม่เห็นตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่ 22 นะครับ Parasite Skibidi Toilet ส่วนสูงเฉลี่ยเนี่ยอยู่แค่ 0.2 เมตรเท่านั้นนะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 30 นะครับ ความน่ากลัวของหมอนี่นั้น มันสามารถเข้าควบคุมเหล่า Speaker Man และเหล่า Cameraman ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่รับมือยากพอตัวเลยทีเดียว ก่อนที่ภายหลังนะครับ ทางฝั่งนักวิจัยของ Cameraman เนี่ยจะสามารถคิดค้นปืนที่เอามากำจัดเจ้าหมอนี่ได้นะครับ ตัวที่ 23 นะครับ Doctor Skibidi Toilet นะครับผม ส่วนสูงเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 13.3 เมตรนะครับ เจ้าโบนี่เนี่ยโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 30 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมันสมองของเหล่า Skibidi Toilet เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าหมอนี่นั้นเป็นผู้คิดค้นปรสิต Skibidi Toilet นั่นเองนะครับ แล้วก็เชื่อว่า Skibidi Toilet รูปแบบอื่นๆนะครับที่มีความแปลกๆเนี่ยก็น่าจะมาจากหมอนี่เช่นเดียวกันนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีรายงานว่าเจ้านี่ถูกกำจัดไปแล้วนะครับ ตัวที่ 24 นะครับ Giant Militant Skibidi Toilet นะครับผม ส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 20.5 เมตรนะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 32 นะครับผม แล้วก็ถูกกำจัดโดย Speaker Man ใน EP ที่ 32 เช่นกันนะครับ ซึ่งเจ้าหมอนี่นั้นเขาจะมีปืนใหญ่คู่ติดตัวมาด้วยนะครับผม ถือว่าเป็น Skibidi Toilet ยักษ์ที่มีพลังทำลายล้างสูงอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่ 25 นะครับ Mutant Skibidi Toilet ส่วนสูงเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.5 เมตรนะครับผมโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 33 นะครับ เจ้านี่นั้นถือว่าเป็น Skibidi Toilet กลายพันธุ์นะครับที่มีส่วนหน้าอกเนี่ยเป็นโถส้วม แต่ว่าส่วนแขนส่วนลำตัวและส่วนขาเนี่ยเป็น Cameraman นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ สามารถวิ่งเข้าจู่โจมได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก่อนที่หมอนี่นะครับจะถูกจัดการลงไปใน EP ที่ 37 นั่นเองครับ และมาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 26 Mega G-Man Skibidi Toilet นะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นร่างพัฒนาของ G-Man Skibidi Toilet นะครับส่วนสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 37 เมตรนะครับผมโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 38 นะครับหลังจากที่ถูกยกเครื่องมาใหม่นั้นนะครับความสามารถของ Mega G-Man Skibidi Toilet นั้นนะครับเขามีไอพ่นที่ทำให้สามารถบินได้นะครับนอกจากนั้นยังมีปืนใหญ่คู่นะครับติดมาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่ G-Man ตัวนี้จะไปกลายร่างมานะครับก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับเจ้านี้ได้นะครับจนกระทั่งในตอนนี้นะครับไปอัปเกรดร่างกายมาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีใครที่จะสามารถโค่น Mega G-Man Skibidi Toilet ตัวนี้ลงได้นะครับและเรานะครับยังคงต้องติดตามในอนาคตกันต่อไปนะครับว่าทางฝั่ง Cameraman และ Speakerman นั้นจะงัดไม้เด็ดอะไรมาจัดการกับเจ้า Mega G-Man Skibidi Toilet ตัวนี้ได้นะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวละครที่โผล่ออกมาในซีรีส์ Skibidi Toilet ใน EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 38 นะครับผมซึ่งอาจจะมีตัวละครบางตัวตกหล่นไปบ้างก็อย่าโกรธกันเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืม1ไลค์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม GUYWALKER กันด้วยนะครับผมและในคลิปหน้านั้นนะครับผมจะมาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับในวันนี้ผม GUYWALKER หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน Skibidi Toilet โอกาสหน้านะครับผมส่วนวันนี้ไปละบ๊ายบาย